เพราะว่าผมไปเห็น ลูกลูกชายของเจ้าเดอะร็อคโอ้โหพี่ หล่อมากครับผม
ครับหล่อ
เพิ่งเพิ่ง ได้อายุแค่สองเดือน
ใช่ครับ
แต่แบบผิวพรรณเนื้อหนังลำตัวนี่โหมาดีมาก ลูกเดอะร็อคนี่
ครับใช่แล้วก็หัวโหนกทุกตัวครับ
ออกไปทางควายงามเลยใช่ไหมครับพี่
ออกไปทางไฟงามครับ
งานของแม่ทับทิมกับเจ้าเดอะร็อค
ล็อกครับ
น้องสนิม
ครับพอเกิดมาไม่กินนมครับไปเลียเหล็กกินสนิมก็เลยให้ชื่อน้องสนิม
อ๋อ กี่เดือนนะพี่เนี่ย
ตัวนี้ ขวบขวบกว่าครับ
ขวบหน่อยๆ
ครับขวบกว่าประมาณสักสิบหกสิบเจ็ดเดือนครับ ครับ อันนั้นเป็นแม่ลูกกัน
ถ้ามีใครอยากได้ไปนี่ควายสาวนี้แบ่งไหมพี่
แบ่งครับแบ่งหมดครับ
ร้านลาบมาย้อนกลับมา
ผมจำป้ายจำร้านลาบได้แล้วก็จำป้าย ไอ้รีสอร์ทได้
ขับเพลินไง แสดงว่าไอ้ เก้าแสดงว่าไอ้ ซอยซอยแรกนี่คือว่ามันเข้าก่อนมหาจักรใช่ไหม
ใช่นี่ไงร้านกาแฟเนี่ย
นี่ไงตรงนี้ไง
นั่นแหละคือเข้าก่อนมหาจักร
ใช่ซอยแรก
เออพี่เลยมหาจักรไปแล้วไง
อ๋อ
เลยทีย้อนไปหลังเราไปเจอร้านลาบ
ร้านลาบนี่
ถ้าขับถ้าขับเงินนะ เลยไปในปั๊มไม่ต้องกลับ เข้าปั๊ม ออกหลังอบต กลับเข้ามาเส้นล็อกคลองได้เลยพี่ ได้หมด
โทรหาเก้าเมื่อกี้ไหมเลยไป
โอ้ยเราเราเลยมันอยู่ เราไปบอก
ขอตังค์จะขอตังค์กูไปเซเว่นกูไม่ให้ไอ้เหี้ย
ผมขออะไรไปแล้วเซเว่นทำเปิดใหม่ด้วย
ไม่รู้นะมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะมันโตทีหลัง ตอนเนี้ยคือท้ายมันอ่ะเนี่ยมันเห็นอย่างเงี้ย
เอา ผมสังเกตดูนะ
ท้ายมันอ่ะสูงเท่า
ลูกสายอุทัยอะนะ เหล่แม่งทุกตัวเลย ไม่ไม่ใหญ่ตอนประมาณสี่สามสี่ปีอะพี่
ก็ไม่ได้เห็นกันมาเห็นอีนี่แรกๆอ่ะแรกๆมันก็ไม่ได้ยาวมันก็สั้นปกติแต่เพิ่งมาเพิ่งมายาวช่วงช่วงที่มันมาอยู่เนี่ย มันมายาวมันมาออกเนื้อออกตัวออกข้าง
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนรักควายทุกคนทุกท่านนะผมวันนี้วิศวะบ้านนอกพามาอยู่ที่จังหวัดสระบุรี มาอยู่คอกพี่ก้องนะผม พี่ก้องดาวเรืองสระบุรีนะครับ
ครับผม
ข้างหน้าก็เป็นเจ้าเดอะร็อคโอ้โหฝนตกแรงเลย พี่ก้องแนะนำตัวหน่อยครับพี่
ครับผมก้องครับก้องฟาร์มครับผม
เจ้าเดอะร็อคนี่แชมป์กี่สนามครับพี่
สามสนามครับ
แชมป์สามสนาม
ครับ
ปัจจุบันเดอะร็อคนี่อายุเท่าไหร่ครับพี่
สี่ปีครับ
สี่ปี
ครับสี่ปีกว่า
โอ้โห ใครที่ เดินสนาม เมื่อตอนที่เดอะร็อคได้แชมป์นี่จะแบบว่าติดตาเลย
ใช่
ตอนนี้ก็วันนี้ก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมนะครับผม เพราะว่าผมไปเห็น ลูกลูกชายของเจ้าเดอะร็อคโอ้โหพี่ หล่อมากครับผม
ใช่ครับ ครับหล่อ
เพิ่งเพิ่งได้อายุแค่สองเดือน
ใช่ครับ
แต่แบบผิวพรรณเนื้อหนังลำตัวนี่โหมาดีมาก
ครับ
เดอะร็อคนี่ อายุเท่าไหร่ครับพี่
สี่ปี
สี่ปีส่วนสูงเท่าไหร่ครับพี่
ร้อยห้าสิบสองได้ครับ
อืมร้อยห้าสิบสองแต่เขาจะได้ พวกลำตัวใช่ไหมพี่
ลำตัวเนื้อหนังครับ
ลำตัวเนื้อหนังนะครับผม
ใช่ครับ
การันตีด้วยรางวัล แชมป์สามสนาม พี่ครับเดอะร็อคนี่เป็นลูกพ่อไหนครับพี่
เอ่อซูโม่ครับแม่มี
เป็นลูกซูโม่
ครับเพชรอุดร
เพชรอุดรกับแม่เมคอกคอกอาจารย์ออฟ
แม่มี พ่อของอาจารย์ออฟครับ
อืม
น้องชายเทพมงคล
เป็นน้องชายเทพมงคล
ใช่แม่เดียวกันแต่คนละพ่อ
แม่เมนี่สายไหนพอรู้มั้งไหมครับพี่
แม่มีก็สายอุทัยครับ
แม่เมสายอุทัย อืม นี่ครับผมให้ดูลำตรงลำตัววันนี้มันกลางฝนหน่อยครับผมถ่ายกลางฝนหน่อย เดอะร็อคนี่จุดเด่นเขาตรงไหนครับพี่
เนื้อหนังครับหน้าตาหล่อ
เนื้อ เนื้อหนังหน้าตาหล่อ
ใช่
ลำตัว
ลำตัว
และการจ่ายลูกของเขาเป็นไงบ้างครับพี่จุด
ก็โอเคครับเนื้อหนังมันตัวสี่เหลี่ยมเลยครับ
อืม
แต่ก็อย่างว่านะครับเพชรอุดร
เนื้อหนังเป็นตัวคือ ออกไปทางควายงามเลยใช่ไหมครับพี่
ออกไปทางไฟงามครับ
อืม ส่วนใหญ่จุดเด่นของ ลูกเดอะร็อคนี่ เรื่องท้ายเป็นไงครับพี่ท้าย
ขายขายให้เต็มเลยครับให้เต็มครับ
เต็ม
อัตลักษณ์ชัดเจนสีดอกเราหมดทุกตัวครับ
ก็จะได้ผิวสวยด้วย
ครับใช่แล้วก็หัวโหนกทุกตัวครับ
อืม
ที่เห็นมานะฮะหัวโหนกทุกตัว
เราเราผสมไปเยอะไหมครับพี่เจ้าเดอะร็อคเนี่ยประมาณกี่แม่แล้วครับ
ใช่แต่เกือบเกือบยี่สิบแม่ได้นะ
อืม เกือบยี่สิบแม่แต่ผลงานเด่นก็ถือว่าเยอะ
เยอะ แต่ไม่ได้ไปถ่ายไม่ได้ไปติดตามกลับมา ก็มีลูกตัวเมียที่อยู่ในคอกครับตัวเมีย
ฝั่งทางนู้นก็มีอีกสามตัวครับ
ลูกเป็นลูกเดอะร็อคครับ
อืม อันนี้เราเอาเก็บไว้
เก็บไว้ครับทำสาย
ทำสาย
ครับ
มีตัวไหนที่จะแบบว่าพอจะไปเดินงานประกวดไหมครับพี่ลูกชายลูกเดอะร็อค
ตอนนี้ก็มีแต่ของก้าวนะฮะที่เห็นเห็นนะครับ
อืมควายสองเดือนนะครับพี่
ครับ สองเดือนครับ เขาไล่ๆกันออก
แต่พูดถึงนี่คือผลงานเขาก็ทยอยออกมาเรื่อย
ออกมาเรื่อยๆครับ
ถ้าเกิดยิ่งทับเยอะก็ยิ่งมีผลงานเยอะ
ยิ่ง ยิ่งมีผลงานเยอะครับ
พี่ก้องหมุนหมุนตูดให้ให้ดูหน่อยครับพี่ เล่นเล่นมุกก็ได้นะพี่
ฮะ
<laughs> เล่นมุกก็ได้นะเหมือนหมุนตูดก็ <laughs> นี่ครับผมดูธงดูท้าย
ไข่ตรงครับไข่ ไข่ไข่
ไข่ตรงท้ายดีหางดีเดี๋ยวผมจะใส่รูป ลูกผลงานเขาให้ดู
ไข่ตรงนะครับไข่ขายไข่ขายไข่
นี่ครับผมมาดูกันชัดๆไปเลย เจ้าเดอะร็อคนี่คือเรารับผสม
รับผสมเปิดรับผสมครับ
เปิดรับผสม
ผสมจริงครับ
ละแวกนี้ก็คือ
ครับ
มามาอยู่แล้วมาบ่อย
มาอยู่แล้วครับ
ตอนนี้เราได้เห็นผลงานแล้วสำหรับ พี่ก้องนี่เป็นเจ้าของพาเดินสนามนี่ ตั้งแต่แรกเลยเป็นยังไงบ้างครับ รู้สึกไงบ้างครับพี่
ที่แรกมันก็ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเราก็เป็นเหมือนมือใหม่ฮะเรามาเล่นควายแล้วมัน ดันไปได้แชมป์อะครับมันก็เลยรู้สึกแบบเออมันมันก็ตื่นเต้นนะฮะเพราะว่าเหมือนซื้อควายมาแล้วแล้วไปประกวดแล้วมันได้มันทั้งสามสนามอะครับมันก็เลยกลายเป็นเหมือนมาเออเราก็รักมันนะฮะ เลี้ยงไปแล้วก็รัก แล้วก็เลยลองเออในเมื่อประกวดเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นสายควายงามก็เลยเราอยากให้ทำมันแบบให้มันเป็นควายงามอะครับเพราะตอนนี้ก็ ควายยักษ์ก็เยอะแล้วครับเต็มตลาดไปหมดเลย
อืม
ครับเต็มสนามไม่หมดเลยครับทีนี้ก็เหลือแต่ควายงามเนี่ยแหละครับที่ ยัง มันต้องใหญ่ต้องงามด้วยใช่ไหมพี่มันถึงจะไปด้วยกันได้ครับตอนนี้ครับ
สุดสุดท้ายแล้วก็ต้องใหญ่บวกงามใช่ไหมครับพี่
ใหญ่บวกงามครับ
โอ้โหแต่เดอะร็อคนี่จ่ายลูก งามเลยครับ งามตั้งแต่เด็กเลย พี่ก้องครับแล้ว ถ้าเกิดมีคนสนใจเนี่ยอยากได้ไปเป็นพ่อพันธุ์
ครับเปิดครับเปิด
เปิดผสมก็แบ่ง
แบ่งครับ
ราคาราคาเป็นไงครับพี่
ก็เดี๋ยวมาคุยกันหน้างานครับ
ราคาเดี๋ยวมาคุยกันกันกับพี่ก้อง แต
ครับผม
่ คุยได้ โอ้โห
ราคาคุยได้ครับ
ราคาคุยได้นะผมพี่ก้องใจดีนี่ดู ดูท้ายกระหางกระไข่นะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ผลงานเขาไว้แล้วได้เหล่าได้กอเขาไว้แล้วใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ ก็รอลุ้นกับลูกลุงเพชรอีกตัวหนึ่ง ที่ผสมอยู่ครับ
อืมทับจริงกับลูกลุงเพชร
ครับ
ตัวเมีย
ตัวเมียครับ
นี่นะผมให้ดูท่าทาง นิสัยเขาเป็นไงครับพี่เผื่อคนอยากได้ไปเลี้ยง
น่ารักอ่ะไม่ดุ
ไม่ดุเชื่อง
เชื่องขี่ได้เล่นได้ เนาะ ใช่ไหม
อื้อหือ
ตาโตอ่ะ
จริงไหมเนี่ยพี่
ชื่อสนิม
นี่นะผมอันนี้ผลงานของแม่ทับทิมกับเจ้าเดอะร็อค
ตัวล็อกครับ
น้องสนิม
ครับพอเกิดมาไม่กินนมครับไปเลียเหล็กกินสนิมก็เลยให้ชื่อน้องสนิม
อ๋อ ผมก็งงทำไมชื่อสนิม
แล้วบ้านเราทำโรงกลึงอยู่แล้วด้วยก็เป็นเหล็กไงสนิมเลย
โอ้ กี่เดือนนะพี่เนี่ย
ตัวนี้ ขวบขวบกว่าครับ
ขวบหน่อยๆ
ครับขวบกว่าประมาณสักสิบหกสิบเจ็ดเดือนครับ จะได้ลำตัวไหมฮะ
เป็นลูกสาวนะผมลูกสาวเดอะร็อค
สาวครับเดี๋ยวสาวเดี๋ยวลองดูหัวดูเข่าจะเป็นตรงนี้หมดเลย
นี่ผมลืมบอกว่า เดอะร็อคส่งลูกนี่แค่หลังกว้างด้วยนะผม ตรงแค่หลัง
แค่หลังอ่าใช่
ใช่ครับ
ขังน้ำได้เลยอ่ะ
โอ้โหก็เพิ่งไปไปดูตัวเล็กเมื่อกี้สองเดือน
แค่หลังใหญ่ไหม
แค่หลังใหญ่ครับ
นี่ครับจะเป็นอย่างนี้หมดเลยลูกกันล็อกเนี่ย
ผลงานนี้เรามีให้เห็นชัดเจนเลยนะพี่นะ
ใช่ครับ
ท้ายดีนะผมท้ายแน่น
ท้ายดีครับนั่น อันนั้นเป็นแม่ลูกกัน
ถ้ามีใครอยากได้ไปนี่ควายสาวนี่แบ่งไหมพี่
แบ่งครับแบ่งหมดครับ
ท้ายลำตัวดีนะผม แล้วตัวนี้ครับพี่
แม่บ้านบ้านควายสาวลูกเดอะล็อกเหมือนกันครับใกล้คลอดแล้วครับ
อ๋อท้องเดอะร็อคเหมือนกัน
ครับอีกประมาณไม่เกินสองอาทิตย์น่าจะคลอดแล้วเพราะท้ายหักแล้วอ่ะ
ตัวนี้สูงประมาณเท่าไหร่พี่
ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบสามได้ครับ
อืม เป็น
ควายสาว
มีมีเหล่าไหมครับพี่
มีครับก็ เป็นแม่บ้านๆนี่แหละครับ แต่ก็อ่าง
อืม
แม่มันเป็นอ่าง
อ๋อพี่ก้องนี่เวลาเลือกซื้อควายนี่เราต้องเห็น
เห็นเนี่ย
เห็นเหล่าเห็นกอเห็นพ่อเห็นแม่ใช่ไหมครับผม
ก็ เห็นแม่แค่นั้นเองครับ อันนี้มันเป็นลูกของในในคอกนี่แหละแต่แม่ขายไปแล้ว
อืม
ก็เลยเก็บลูกไว้พัฒนา บีดต่อครับว่าจะเป็นยังไง อันนี้ก็ใบหลอดลูกเบิ้ม
อีก อีกนิดหน่อยก็น่าจะคลอดแล้วนะพี่นะ
ครับอีกไม่นานครับเพราะท้ายหักแล้วครับ อ้วนได้อ่างนะ
เขาเขาอายุประมาณเท่าไหร่อะพี่แม่เนี่ย
ตัวนี้เกือบสามปีครับ
อืม
ครับ
ท้องแรก
ท้องแรกครับไอ้ล็อกหลอยครับรักเด็กครับ หลอยกันตอนไหนก็ไม่รู้
ร้อยสี่สิบกว่าถ้าเกิดเกษตรกรสนใจก็เปิดใช่ไหมพี่ตัวนี้เพราะว่า
เปิดเหมือนกันครับร้อยสี่สิบ
ที่เปิดนี่เรา
จะแบบพี่ไม่ได้แล้วพี่ ควายอย่างเดียว เพราะพี่ไม่รู้จะทำอะไรพี่จะเลี้ยงควาย เดินสายแม่ได้ สามคัน ก็ไปซื้อ ที่สะพาน
พี่ก้องครับฝากฝากคอกฝากฟาร์มหน่อยครับพี่เพราะว่าเผื่อเกษตรกรท่านไหนสนใจ
ครับผม ครับ
สนใจตัวควายเองไม่ว่าจะเป็นตัวควายเองหรือว่า
หรือตัวลูกเองตัวแม่เอง
ใช่ครับสนใจสายพันธุ์เดอะร็อค
ครับ ใช่ครับ ก็มาเข้ามาเที่ยวมาเล่นมาคุยกันได้ครับ ก็ kingkongฟาร์มควายงามดาวเรืองสระบุรีอยู่ที่ตำบลดาวเรืองครับหลังสหกรณ์ครูครับใกล้ๆแค่นี้ครับ
อืมก็ถือว่าเส้นทางก็
อยู่ในอำเภอเมือง
ไปมาง่ายอยู่สระบุรี
ครับบายพาสครับ
บายพาสพอดีครับผม
ครับ ครับ
แล้ว เรื่องราคานี่คือ
เดี๋ยวเรามาคุยกันหน้างานครับถูกใจก็
ถูกใจถูก ถูกใจก็ไปเหมือนกันใช่ไหมครับพี่
ไปเหมือนกันครับ
คืออีกอย่างหนึ่งคือพันธุกรรมควายแต่ละตัวในข้อพี่ก้องนี่คือพี่ก้องนี่เลือกมาเห็น
เลือกมาเห็น
เห็นแม่เห็นเหล่าเองหมดแล้วใช่ไหมครับผมเราเราไม่ต้องไปซื้อตาม
เห็นเรา ครับใช่
Facebook ที่แบบว่า
ใช่สเปซสปะอย่างนั้นครับ
ใช่ครับอย่างนี้เราได้เห็นทายาท
เห็นทายาทเห็นเลย
เห็นเหล่าเห็นกอนะครับผม
ครับเห็นก็ครับแทบทุกตัวครับ
พี่ก็ พี่ก้องฝากเบอร์หน่อยพี่
ครับศูนย์แปดหกครับแปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ครับ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่ก้องมากครับผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผมครับ